คือผมอยากเล่นไงมันเซียนน่ะ นกแก้วน้ำ นี่ไง ไปไงแม่งคิดแล้วเอ้ย2ดาวท้ายแม่ง3ดาว2ดาวแน่มันคิดไว้ละมันคิดในหัวละกูฉีกนี่ไง นี่ไงแฟรี่แสงเข้าไปแล้วสัวไป เหมือนเดิม4ทหารเสือ ไป <laughs> มึงเจอกู4 3ตัวแต่รอบนี้ไม่น่าไหวละผมดูจากตัวละเราโดนแน่ เอาเราไปติดตันซะ โหบัฟแบบ บัฟเขาแน่นจัดเลยว่ะคนดู ชนะไงวะ มันคิดไม่ออกเลยเนี่ย เอ็กไปดิ โอ้ย กูแตก บัฟหมดไม่สนลูกใคร ตันอ้าวสวยดิไอสัตว์ไม่ต้องติดปีกแล้วตีแม่งเลย ถูกปะ ตีแม่งดิไอ้เหี้ย เอาดิเหี้ย มึง ฆ่าใครวะคนดูอันนี้เขาฆ่าใครวะอันนี้ต้องฆ่าใครคนดู แฟรี่แสงปะ เฮ้ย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  โอ้ แม่งเอ้ย แพ้นะแต่เราถ่วงเวลาเฉย กูไม่ออกให้มึงหรอก เฮียกูติดปีกให้ตัวเองก่อน ไม่ออกหรอกเว้ย <laughs> ดื้ออะรู้จักป่ะดื้ออะ ตายละ เจอกู กูมาละ ปัดขวาก่อนเลยกู มันอยู่ไหนวะคนดู แวมไฟเหรอ แวมไฟเจอแวมแสงพี่หน่อยน้องอันนี้ต้องแบนอะไรเขาเนี่ย นี่ป่ะมันดูเก่งยังไงก็ไม่รู้โอเคผมแบนเลย ดูอันนี้เราต้องฆ่าใครก่อนครับ ผมว่าผมปิดมันได้ผมฆ่ามันก่อนนะ อ้าวทำไมมันเกิดอ่ะ อุ้ย เหี้ยเกือบตาย ฮิวอะดิน้อง ชนะแบบงงๆเขามือใหม่แน่เข้าแวมเฉยกูก็มือใหม่เหมือนกันแต่กูมีพวกมึงแค่นั้นแหละ อย่าอุ้ยไอ้นี่ตัวติดสตันผมจำได้ ผมต้องฆ่าใครแบนใครอย่าลืมด้วยนะคนดูสอนผมด้วย เอาไม้ออกได้ไหมอันนี้ผมต้องเอาใครออกคนดูแม่งมีคนพิมพ์อยู่คนเดียวกูก็ต้องตามนั้นแล้วล่ะ ลุย ฆ่าใครก่อนครับคนดูฆ่าใครก่อนลืมถามฆ่าใครก่อนคนดูฆ่าใครก่อน คาคิเหรอโอเคขาหมูนะ โอ้โห แมงแซนเทิร์นไม่หยุด อู้รอด โอ้ตันตัวเดียว โอ้โหไม่เจาะเกาะ ฮิวมึงก่อนเลยฟอส ตึง ลบออก โหไม่ติดอะไรเลยอะ แทง โอ้เบาจัดฟอส เฮ้ย มันการซีซีหรือยังไงวะคนดู ตานสอง ไม่มีให้เห็น อุ๊ยตายละ ดอกนี้คือตายแน่ อ้าวโทษที <laughs> ไอ้เอ็กไม่หยุดอะดิ เอ็กไม่หยุดอะดิ สามดาบเบื้องต้น โอ้ริวน้ำเหมือนเดิม เบสิก เอาริวออก เอาใครออกคนดูไอ้ยะ <laughs> ริวเหรอยังเป็นริวอยู่เหรอแฟรี่แสงไม่มี artifact ครับ ฆ่าใครฆ่าใครก่อนฆ่าใครก่อนโจลี่บอกแวแมว หู เฮ้ย ตายปะวะ อุ้ยเชื่อแมวแรงจังอะ โหไม่ตายอะวะ ตรงนี้ผมบัฟผมอะไรน่าจะคุ้มกว่า ติดดาบขึ้นมา อ่าฮะอย่างนี้แมวโดนกูละ ไม่ได้ตึงไอ้เหี้ย กูนึกว่าเก่ง <laughs> เฮ้ยเจอมือใหม่มันหวานเจี๊ยบอยู่นะคนดู คือถ้าโดนขโมยไปเนี่ยผมไม่รู้จะเล่นยังไงละ เล่นเป็นอยู่เซตเดียวอุ้ยเจอผู้สาวด้วยนี่หว่าผู้สาวสเปนอะโอ้โหหน้าแบบคือหน้าต้องคนไทยอะอาจจะเป็นแบบว่าคนไทยตั้งเป็นสเปนปะหรือเป็นสเปนชอบหญิงไทยอุ้ย ลิงไฟอะไรดีคุณผู้ชมตัวท้ายผม ริวไฟแล้วแบนลิงเหรอ ฆ่าใครก่อนแล้วริวไฟเล่นยังไงครับ เฮ้ยทำไมกูไม่เลือกริวไฟวะฆ่าเคียวเหรอเคียวไหนเคียวลมฮะโหนี่ขนาดเลือก speed นี่อ่ะโชริวเคนอดูเคนแต่แวมผมตายแล้ววะ อุ้ย อุ้ย แป้งเพิ่ม turn อีก โอ้โห มึงอะตาย เฮีย แล้วต่อไปฆ่าใครอะ ตึงจัด เอ้ยคนไทยว่ะคนไทยว่ะ อย่าน้องอุ้ยเชี่ยจินมืดเลยเหรอ คนดูพวกมึงต้องช่วยกูละคนดู พิมพ์รอเลย ฟิตมืดกูไม่มีเฮียฟิตมืดคือเฮียอะไรกูไม่มีเฮียแวมแสงไปก่อนแล้วกัน ไปซะ ไอ้เฮียแจกเหรอฟิตมืดนี่เขาแจกเหรอภาคเนี้ย ฆ่าใครก่อนฆ่าใครก่อนฆ่าใครก่อนตอนนี้ต้องสาธุอย่างเดียวแล้วเหรอโอเคนั่นแปลว่ากูดับเหนื่อยละ โหบัฟเต็มหัวไปหมดเลยวะ อ้าวต้องตีเหรอ อ๋อโดนบังคับให้ตีมันเหรอ อันนี้คือโดนบังคับให้ตีมันเหรอ โหหนัก แม่งตึงจัด เอาสวย ฮิวก่อน ตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว เออเฮีย ใครต่อครับ กูไม่ชอบอีตัวนี้เลย อุ้ย บัฟปีกไปหน่อย ไหนรูปโอ้บิ๊กพี่แซนแล้วก็ไอปิม <laughs> เจออาจารย์ช่องแชทกูเข้าไป ผมเซียนมาตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะพี่เซียนมากๆแบบอยากเล่นจัดๆจนแบบ เย้กดไม่ถามคนดูเลยไอเฮียเลือกกดไม่ถามคนดูเลยกูไปเก่งซะแล้วไอสัตว์เอ้ยฆ่าใครก่อนวะเนี่ยคนดูผมฆ่าใครเนี่ย อ่ะเขาบอกให้ตีตัวไม่มีปีกวะ เริ่มมา ใช่วะ ไอ้ท่า2 DK ลมนี่เรากดได้เลยปะวะถามคนดูก่อนดิ น่าจะรูนคนปกติแหละอันเนี้ย ไม่น่าใช่รูนพิเศษพิโสอะไร พีทไฟชุบได้ปะคนดู ชุบไม่ได้อ่ะโอเค ปิ่มเดียว โอ้โหแล้วโบโลไอ้เหี้ยโบโลไอ้เหี้ยภาพเดิมมะเนี่ย ต่อไปอะไรอ่ะโอนี้ปะโอนี้น้ำปะ แทงแม่งเลยเหี้ย บัฟดาบก่อน มีดีเคลมไม่ต้องกลัวโอนี้อ่ะแล้วกูต้องตีใครอ่ะโอเคเราไม่กลัวโอนี้แต่ว่าเราต้องฆ่าใครครับเราต้องฆ่าก็ฆ่ามันได้ฆ่าไปเลยปะ ก็ต้องโอนี้อยู่ดีไหม ไม่ได้กลัวหรอกแต่หมายถึงว่าเราต้องฆ่าใครก็ต้องฆ่ามันก่อนไหม โอเค ไอ้เหี้ยมันว่ะ เหี้ยเกมมันสนุกสุดว้าวดีว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอยากเล่นดีตัวเองแล้วว่ะ